บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ยนะครับเขาก็ส่งข้อมูลมานะครับว่าจะมีการให้บริการเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยาร่วมกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะครับชวนล่องเรือไหว้พระกับทริปท่องเที่ยวโชคดีทริปไหว้พระ5วัดต้อนรับเดือน5พร้อมเที่ยวเกาะเกร็ดนะครับ ไหว้พระ5วัดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ในเส้นทางกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็เที่ยวชมเกาะเกร็ดจัดกันในวันอาทิตย์ที่1พฤษภาคม
โอ้โห คุณดูเรือ
โอ้เรือนี่
นี่เรือแบบ แล้วข้างบนมีดาดฟ้า คุณนั่งเรือยังกับอยู่เมืองนอก นี่เมืองไทยนะคะ เรือคาตามารันแบบนี้เนี่ย แล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาชิลมากค่ะ
โอ้นี่ที่ถ้าเย็นๆนะแดดอ่อนๆหน่อย่นี่นะ
ใช ใช
บรรยากาศมันสุดยอดเลยนะครับ
่ ค่ะ
คุณผู้ชมหรือท่านผู้สนใจนะครับก็สามารถที่จะไป ใช้บริการได้นะครับไปร่วมทริปนี้ได้ในวันอาทิตย์ที่1พฤษภาคมนี้นะครับลงเรือที่จุดลงเรือ2จุดคือที่ท่าน้ำนนทบุรีที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งคือท่าน้ำสาทรนะครับโดยการท่องเที่ยวครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Trendy C2 Chic Central นะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในภาคกลางของททท.นะครับโดยกทมเนี่ย ได้มอบส่วนลด200 บาทราคาตั๋ว499 บาทต่อท่านนะครับจากราคาปกติเขาคิด 699นะ
อืม
อันนี้เหลือ499นะครับจำนวนจำกัดโดยจะล่องเรือเดินทางไปไหว้พระขอพรที่วัดประยุรวงศาวาสวัดแดงธรรมชาติวัดสันเจ้าวัดบางจากวัดปรมายิกาวาสนะครับสำหรับท่านที่ต้องการลงเรือที่ท่าน้ำนนทบุรีขาไปเรือจะออกจากท่านนทบุรีเวลา 8 โมงเช้าขากลับเรือจะมาส่งที่ท่าน้ำนนท์เวลา 16:30 น.นะครับส่วนผู้ที่ต้องการลงเรือที่ท่าสาทรเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว สะพานตากสินนะครับขาไปเรือจะออกจากท่าสาทรเวลา 9 โมงเช้ากลับมาส่งที่สาทร 5 โมงครึ่งนะครับ 5 โมงเย็นครึ่งเนี่ยนะครับโดยประมาณ นอกจากนี้ยังมีเรือท่องเที่ยวเส้นทางพิเศษไปกลับเกาะเกร็ดสำหรับผู้ต้องการท่องเที่ยวเกาะเกร็ดด้วยนะครับ จะให้บริการในวันที่ 15 และ 29 พฤษภาคม 12 มิถุนายน 10 และ 24 กรกฎาคมนะครับลงเรือที่ ท่าน้ำสาทรนะครับ
ค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ คุณเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะที่ Facebook เจ้าพระยา Express Boat เรือด่วนเจ้าพระยานะคะ แล้วก็ไปดูรายละเอียดแล้วก็ไปสำรองที่นั่งล่วงหน้า เพราะว่าถ้าจองไว้ก็ดีเหมือนกัน เพราะคิดว่าคงจะมีคนให้ความสนใจเยอะนะคะ นั่งเรือแบบนี้
นี่ถือว่าถูกมากนะคุณอธิยา
ค่ะ
ถ้าคุณไปเอาใกล้ๆเนี่ยนะไอ้แบบเนี้ย เวลาไปเมืองนอกเขาก็จะมีให้บริการนะเมืองที่เขามีแม่น้ำเนี่ยที่สิงคโปร์เนี่ยนะเป็นพันเลยนะ
อืม
แล้ววิวทิวทัศน์เราไม่ได้ว่าชาตินิยมนะ ของเราเนี่ยมีอะไรให้ดูมากกว่า
ใช่ใช่ดูวิถีชีวิตของผู้คนตึกรามบ้านช่องอาคารเก่าๆ
นะ ฮะ
ที่มีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์สองข้างแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีเรื่องเล่าหมดเลยเนี่ยนะคะ
ฮะ
อันนี้เรา เชิญชวนนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยหรือใครที่อาจจะเคยแล้ว
ครับ
แต่เนี่ยมันเป็นโอกาสดีจริงๆ
ครับ
ในช่วงเวลาของ 240 ปีของกรุงเทพมหานครนะคะค่ะ
เรานั่งไปแล้วเราก็ดูไปจินตนาการไปนะโอ้เมืองนี้มันมีการพัฒนามีทั้งแบบวิวที่ยังเป็นชุมชนดั้งเดิม
ค่ะ
กับ เริ่มเป็นเมืองจนเป็นเมืองแบบสุดๆเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยนะครับ